สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้กลับมาที่หน้างานขุดของเราเป็นวันแรกนะครับ ก็หลังจากที่จอดไปนานเนาะ มายืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนมากก็จะไปอยู่ที่ สวนของเรานะครับ หลังจากที่ ฝน หยุด นะครับ ก็เลยมา ที่หน้างานขุดนะครับ วันนี้ก็ลองเป็นวันแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชมหน้างานขุดนะครับสำหรับวันนี้เนาะ <laughs> หน้างานขุดของเราก็จะเป็นดินทรายนะครับ โอ้ย มายืดเส้นยืดสายกันแน่เนาะ มือนี่นะ เป็นจะไดเนาะทางใด ฝนตกแน่เนาะตอนนี้ ก็มาเบิ่งกันเด้อครับ <laughs> ทดลองเบิ่ง เฮ็ดจังไดได้เนาะ นี่ครับสำหรับรายงานของเรานะครับ ก็ ลองนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดหน้าแรกไว้ นะครับ ซึ่ง ตากแดดนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกลงมาอีกก็ น่าจะขุดได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดู ฟ้าวันนี้นะครับ โล่ง สดใสนะครับ ลองมา เช็คสภาพดินดูก่อนนะครับ วันแรกของเรา ตรงนี้ก็จะเป็น แม่บ่อนะครับ ขุดเพื่อที่จะเอาดินไปทำโคกนะครับ แล้วก็เอาไปถมด้านหน้านะครับนี่ เอาไปถมด้านหน้านะครับทำที่อยู่อาศัย ตรงนี้ก็ จะทำเป็นเกาะกลางนะครับ แล้วก็จะมีคันล้อมซึ่งล้อมรอบบริเวณมา บรรจบกับสระ ทันดะ ทางด้านทิศใต้นะครับ กลับมาอยู่ร้อยเอ็ดแล้วครับ <laughs> พิกัดนะครับอยู่ที่บ้านทรงนะครับ ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัด ร้อยเอ็ด นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาอยู่ที่หน้างานขุดของเราแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง จูงกะสวัสดีแมววังโปนคัง เสรนบุรีรัมย์ศรีสะเกษ บาท ไงไหนก็บ้านจอกการไงเรกบ้าน นมบองโปน กนเจ้าบ้านมือ โอ้เธอยะนะ ได้กระใส่ คาดว่าถ้าฝนไม่ตกนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ดินเริ่มแห้งแล้วนะครับ อ้าว บ่อนี้ก็น่าจะอยู่ที่ ประมาณ1 ไร่ นะครับโดยรวม นะครับ น่าจะไร่กว่านะครับเพราะว่าต้องการขุดดิน นะครับเอามาถมด้านหน้านะครับ ความกว้างก็40 เมตรจากถนนลงมา ยาวก็ประมาณ เกือบ100 เมตรนะครับ ก็ใช้ดินเยอะพอสมควรนะครับดูจาก ถนนที่สูงนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้นะครับก็สูงอยู่นะครับแต่เขาทำการลอกเลยทำให้ ดินต่ำนะครับ ถ้าทำงานได้เป็นปกตินะครับก็จะ ขุดประมาณ 20 วันน่าจะเสร็จนะครับ นี่นะครับ ทางนี้ก็ได้เปิด หน้าไว้นะครับเพื่อที่จะให้ ดินชั้นสองนั้นแห้งนะครับแล้วก็ลงไปขุด ด้านล่างอีก ที่เห็นน้ำเซาะนะครับที่เราได้ขุดไว้ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวตกแต่งใหม่ก็สวยงามแล้วนะครับถ้าฝนไม่มานะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้นะครับต้องทำใจนะครับเพราะว่าเป็นดินทราย นะครับเป็นดินทราย เจ้าของท่านก็เข้าใจนะครับโอเคอยู่ ครับ นี่นะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ มาอยู่นี่ก็1 เดือนแล้วนะครับ <laughs> เกือบจะได้ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ <laughs> ฝนนะครับ ฝนฟ้าไม่อำนวยก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของธรรมชาติ ซึ่งเป็นหน้าฝนนะครับ ก็ทำให้ ข้าวปลานะครับ งอกงามสวย พื้นที่ตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ ประมาณ8 ไร่เศษนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นเกาะนะครับตรงที่ เรา กางผ้าเต็นท์อยู่นะครับจะเป็นเกาะอยู่ตรงกลางนะครับ น้ำอาจจะล้อมรอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่ออีกลูกหนึ่งนะครับระหว่างทิศ เหนือนะครับกับทิศใต้นะครับ ขุดตามแบบทิศทางลมนะครับ โอเคเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมได้มาชมนะครับเนื่อง หลังจากที่ไปอยู่ที่สวน นานเกือบเป็นเดือนเหมือนกันนะครับก็ได้กลับมาที่ หน้างานของเราอีกครั้งหนึ่งก็ พาท่านผู้ชมได้ชมหน้างานขุดของเรานะครับ เสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับรถของเรานะครับก็จะมีปีก slope นะครับเพื่อที่จะขุด ให้ได้ ความสวยงามนั่นเองนะครับ จะมีอยู่ทั้งสองคันเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับขอบคุณ มากๆนะครับที่ มีส่วนร่วมนะครับเข้า มาคอมเมนต์กันนะครับสอบถามรายละเอียดหรือว่า ทุกสุขนะครับ ได้กลับมาที่หน้างานขุดอีกครั้งนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ